ยิ่งหายาก คนยิ่งถามหา ยิ่งมีมูลค่า
อ่า
อยากจะรู้ว่าทำไมบิ๊กสระแก้ว ทำไม Honda Jazz นะมันยิ่งหายาก คนก็ยิ่งจะถามหา แล้วมันก็ยิ่งมีมูลค่า
มันเลิกผลิตแล้วไง
อ๋อเลิกผลิตแล้ว
เออนะ
นะวัยรุ่นก็ยังเล่นนิยมเยอะ
วัยรุ่นยังนิยมอยู่เพราะว่ามันเป็นรถ
เหมือนพระเครื่องอย่างนี้ป่ะ
มันก็คงไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นที่นิยมแล้วมันเลิกผลิตแล้วอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คนก็ตามเริ่มตามเก็บแล้วเพราะว่า รถมันขับดีขับง่ายแล้วก็แต่งง่ายแต่งสวยง่าย
อ่ะ แล้วในลานประมูลนี่แทบจะไม่มีแล้วเนาะยากเพราะว่าจะจะไม่ค่อยมีปล่อยยึดแล้ว
ไม่มีน้อย น้อยน้อยมากน้อยมาก
นะหมดแล้ว
อ่ะงั้นรีวิวก่อน
อ่ะแต่ว่ามาหาที่บิ๊กสระแก้วก็มีนะ
เมโย
อ่าทั้งรถบ้านทั้งรถประมูลมีครบนะเดี๋ยวเราหามาให้
มีหมดมีหมด นะก็อย่างที่เคยบอกว่าทั้งรถบ้านรถประมูลคุณไม่ต้องสนใจ
อ่ะ
คุณดูที่สภาพ
อ่ะ
พอจบ
ว่ารถสวยหรือเปล่า
อ่ะมาดูรอบคันก่อน
อันนี้เป็น Honda Jazz จี เค
ปีอะไรคันนี้
สองพันสิบหก
มีพายกระซิบนะครับสองพันสิบหกมึงไม่ทำกันบ้านเลยเสมนะอันนี้มีค้ำ
จะ
X อยู่ข้างหลังนี่แล้วก็มีบาร์บนด้วย
อ่า
อ่าสีไทเทเนียมนะครับ
อันนี้นี่จะเป็นรถบ้านนะพี่
เออ อ่ะ
ทะเบียนสระแก้วป่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ทะเบียนสระแก้วอันนี้รถบ้านนะ
อันนี้ก็จะเป็นตัว spacer รอง นะแล้วก็มี
สามแสนกว่าบาทเอง
มีท่อซิ่งด้วยใบหนึ่ง
อ่าค่างวดผ่อนเดือนละห้าพันกว่า
อ่ะ
นี่สระแก้วด้วย
ล้อ อาร์ อี สามสิบ โหล้อสวยเนี่ยเท่ยังวะ
ใครอยากจะขาย Honda Jazz ได้ราคาดีมาที่นี่เลยครับหรือว่าอยากจะซื้อ Honda Jazz มาที่นี่เลย คุณมิดิฟี่พ่อม
เอาไว้กินเวลาปวดหัว
ใช่ฝนตกนี่พอดีเลย
เออทิฟฟี่ แผงสีเขียว
<laughs>
Honda Jazz สามห้าห้านะครับราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับปีสิบหกนะคันนี้
ลดอีกสองหมื่น
ใช่
เหลือขายสามแสนสามหมื่นห้าพันค่างวดห้าพันไปไป
เมื่อกี้คุณถ่ายทิฟฟี่เลยใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว
อ่าโอเค ห้องเครื่องเดิมๆนะ อ้าวกล้อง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 รถมีให้อันนึงด้วย
สวยๆ
กล้องหน้ารถ
สำหรับวัยรุ่นที่กำลังหัดเล่นรถนะรุ่นนี้ป่ะ
ผมว่ารุ่นเนี้ยโอเค
ใช่ไหมเริ่มเล่นรถวัยรุ่นเนาะ
ใช่ ใช่
วัยรุ่นหนุ่มสาวต้องรุ่นเนี้ย
ได้หมด แบบ กำลังกำลังเริ่มอ่ะผมว่ามันราคากำลังพอดีพอดีไม่ได้สูงเกินไป
เงินเดือนประมาณหมื่นสองหมื่นสามก็ซื้อได้ครับ
แล้วก็ราคาแข็ง
มีมีอีกคันไหมเปรียบเทียบแบบไม่แต่งมีไหม
มีคันมี ไปอยู่ข้างล่าง
เอาแบบไม่แต่ง อันนี้แบบแต่งเปรียบเทียบสองคันนะครับมีทั้งแบบแต่งแล้วก็แบบเดิม
อ่า
นะแต่คันนี้จะใหม่กว่าหน่อยคันนี้ปีสองพันสิบแปด
อ่า อ่ะไปดู
อันนี้แบบเดิมๆเลยไม่สามหมื่นเอง
ไม่สามหมื่น
ใช่
คันนี้ปีสิบแปดตัวเอสป่ะ
<laughs> ปีสิบแปดครับตัวเอส สวยงาม
ไม้อะไรนะ
สามหมื่น
โอ้ไม้น้อยจังอะ หลุดมาได้ไงเนี่ย
ไม่ค่อยได้วิ่งส่วนมากจอดอยู่บนรถสไลด์
เนี่ยดู สามหมื่นเจ็ด โอ้ไม้น้อยจัด
<laughs>
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นกิโลเมตร
เออ
อยากได้แม็ก จัดให้ได้ไหมพี่
ฮะ
ล้อแม็ก
เดี๋ยวจัดให้เข้ามาคุยกันสนใจจริง
รถพวกนี้ไม่มีติดแก๊สนะคันไหนติดแก๊สก็จะแกล้งว่าติดแก๊ส
เออ
สวยงาม เบาะพับได้เบาะเสมอกับตัวข้างหลังเลย
เออ
สี่แสนห้าพันบาท ตัวนี้มีส่วนลดอีกสองหมื่นเหลือสามแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนหกพัน สีเทาแลมโบพี่มีไหมเทาแลมโบ
สี่แสนห้าพันบาท มันมีไหนล่ะแจ๊สมึงต้องพ่นเองแล้วมั้ง อ่ะ
<laughs>
เดิมๆนะฮะคันนี้
สวยงาม รองแก้มเดิมฝากระโปรงมีถอดนะพี่
อ่าอาจจะมีเก็บสีบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าฝากระโปรงเดิมแต่ฝากระโปรงเดิม
เออ นะก็อันไหนถอดก็ถอดไม่ถอดก็คือไม่ถอด
ใช่ เคมสีบ้างเป็นบางชิ้นแต่รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ
เออ อาจจะโดนสะเก็ดหินมานะเก็บสีไปจบรู้เรื่อง
อ่า แจ๊สนะทั้งตัวแต่งตัวเดิม
อ่ะ อ่า
เลือกเอาเลยตัวไหนก็ได้ตัวนั้นผ่อน ห้าพัน ตัวนี้ผ่อน หกพันตลอดสัญญา
อ่า นะอ่ะใครสนใจแจ๊สนะครับมีอยู่สองคันตอนนี้เข้ามาได้เลยครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ